สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอโทษครับ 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 วันนี้เรามาตามหาไอ้เต้ากันนะครับ <coughs> บักหมาหน่อยนั่งอยู่ใส่นอ หมาน้อยหมาน้อย
มามาจัว
สวัสดีครับป้าดผู้ใดใส่สุดอันนี้ <laughs> เอ้
<laughs> สวัสดีค่ะ
ยออมแอมสวัสดีครับ คือเป็นตาฮักแท้
เราต้อง เราต้องได้ feel
เอาผักไหม
พี่เปาน้องฟิล์มนั่งอยู่ไหน
ดูนี่ละ
ยี่นี่วะอ๋อ นี่เดี๋ยวรูปเพิ่นเฮ้ยคือเฮ็ดแบบนี้ <laughs>
มาด้วยค่ะ เปิดร้านแล้วค่ะ
เปิดร้านครับ วันนี้พี่เปาเปิดร้านแล้ว
ครับ
อันนี้มีไก่ด้วยนะ แต่ต้องเสียบเอง
เออถ่ายคลิปดีกว่า
เออถ่ายคลิปเลยได้คลิปหนึ่งแล้วนี่
นี่ไก่เสียบเองนะคะ
อันนี้มือย่าง
เพิ่งมาย่างเมื่อกี้
<laughs> อ๋อ
เพิ่งมาเลยเมื่อกี้เลย
อ๋อเหรอ
เดียว
อันนี้คนแก่
อุ้ย
<laughs>
คนแก่ คนแก่ คนแก่กว่า
ไม่เขาดูที่หน้า
คนแก่แต่หน้าไม่ได้แก่นะ
<laughs> ยอกยอก
สวัสดีในวันที่อากาศ ตอนนี้ประมาณ
อากาศดี
สิบห้า
สิบ สิบห้าองศานะคะ อยู่ที่
ติดลบค่ะตอนนี้
ติดลบ
หมายถึงเงินนะคะ
<laughs> อยู่ที่อำเภอรัตนบุรีสุรินทร์ค่ะ
ครับ อยากที่นานวล
อันนี้เจ้าของร้านนะครับ เจ้าของร้านเปิดร้านแล้ว
อันนี้ซื้อมาเลี้ยงนะคะ ไม่ได้แบบเก็บเงินนะคะ
ถ่ายรูปกับผักกาดแน่พี่เปา
อันนี้เรียกว่าชุดอะไรดีคะพี่เปาตั้งชื่อชุดให้หน่อยดิ
อีหยัง
ตั้งชื่อชุดให้น้องหน่อยดิ
สิว่าเป็ดอีหยังหนู
<laughs> ตั้งชื่อชุดให้หน่อยค่ะ
จะมาชุดเป็ดชุดอะไรก่อน
วันนี้นะคะ
เมื่อนี้เต้นเปิดนะครับน้องบ่น้องน้องหนาจะอยู่เต้นพี่
เรามีบริการปิ้งย่าง เรามีบริการปิ้งย่างค่ะ
เต้นพี่ชูใจนะครับ
ปิ้งเองค่ะอยากกินปิ้งเอาค่ะ
อ่ารอบดึกรอบดึกค่ะตอนนี้
เพราะอยู่นี่มันค่อนข้างคนหลายนะครับ เอาออกเอาออก
ผักอันนี้เราก็ปิ้งได้นะคะ ทุกคนมันอร่อย
น้องอยู่พุ่น
แล้วหนูตั้งชื่ออันนี้ว่าอะไรครัวคุณเปา
เดี๋ยวให้เวลาน้องด้วยนะครับผม
ครัวอีเปาค่ะ
เพื่อน้องอยากพักน้องอยากยังน้องจะไปลบอยู่หันนะครับ
ครัวอีเปา ครัวอีเปา
ผมหูแล้ว
บอแมนค่ะครัวเจ๊แต๋ว
ผมรู้แรงแล้วนะครับ
ครัวเจ๊แต๋วเออ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ว่างๆเดี๋ยวค่อยมา
วันนี้เราอยู่ที่ครัวเจ๊แต๋วนะคะ
ครัวเจ๊แต๋วค่ะ
หาแนวจะมาให้น้องในนุ่งกินค่ะพี่น้องคะเลี้ยงเปา
วันนี้เรามีเห็ดด้วยอยากกินเห็ด ย่างเลยใช่ไหมพี่เปา
อย่างเอาเด้อใช่ใช่
ดูดิคะ แล้ววันนี้เมื่อวานนี้เขากินไปรอบนึง แต่วันนี้แบบ
มาจูเอาเห็ดมาให้ด้วยหน่อย
อ่ะครับ
จัดมาแบบสะใจไปเลยนะคะ
เจเล่ปาดเฮ็ดเนี่ย
เอามาแม่
หลังค่ะ
พี่เจเล่มือปาด
อาจู อันนี้ออมแอมจองนะหนึ่งสองสามสี่
ไหน <laughs> ปีกเหรอปีกเหรออันนี้เอาเห็ดไปด้วย
ฉัน ฉันจองหอก
เอาไม่ต้องกินเห็ดด้วย
เอาใส่รองเท้าฉันไปก่อนเนาะ
เขาเป็นฝาแฝดกันนะคะ
<laughs>
อันนี้ชินจัง อันนี้อาจูพี่น้อง
ชินจู อาจูกับอาจัง
พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งเบิ่งบ่ออกเลยว่าผู้ใดนะ
เอานี่คืนดิอาจัว
ครับ เฮ้ยอันนี้จะสุกแล้ว
อาจูกับอาจารย์
<coughs>
นี่ อันนี้คือเห็ด
หิวเลยมาเด้อครับ
เพื่อนให้ปรุงเองพร้อมเลยค่ะ
เอ้ยเหี่ยวกับที่แตก
อันนี้คือ signature พี่เปาบอกว่าเป็นสูตรลับที่บอกใครไม่ได้
ไม่บอกค่ะ
ถึงบอก ถึงบอกก็ไม่มีใครเลียนแบบได้นะคะ
<chuckles> สูตรลับจริง
เพราะอะไรคะ
ๆ
พี่เปาได้สูตรมาจากไหน
ไม่บอกค่ะ
สูตรมาจากลาวค่ะ ไปตามหาเลยค่ะ
จากเรา
ขอแสนหนึ่ง
ยำจีนเนี่ยจะดังที่ลาว แล้วหนูไปกินอยู่ลาวน่ะยำจีนแบบนี้เลย
ที่เด็ดก็จะอยู่ในน้ำจิ้มนะคะทุกคน
ใช่นะ
แบบเลิศแม่ก็เพิ่งเคยกินนะคะ
ลูกค้ามาเยอะมากค่ะ ตอนนี้ปิ้งไม่ทันเลยค่ะ
ลูกค้าเต็ม
อ๋อน้ำ
ต่อ
ร้าน
ข่อย
ให้ลูกค้าปิ้งเองนะคะ
เลยค่ะ ลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะ
เออ
ฮะ
ร้านนี้เขาให้บริการตัวเองนะคะ
บริการตัวเองหมดแล้วหมดเลยค่ะ
เอาไก่มาแม่หนูจะเสียบให้ เดี๋ยวหนูเสียบให้มา
ไปเจเล่
ไม่
เอามา
โอ้ยเห็ด
นี่เดี๋ยวติดชูอยู่นี่เจเล่
พี่เปาอันไอ
เป๊ะ
เอาไปติดชูแบบ
อัน อันนี้เราทาตอนไหน ตอนที่มันสุกแล้วหรือว่า
ร้านทานนี้เลยอันนี้
ทาเลยใช่ไหม
ใช่ทานเอาน้ำมันให้เจให้อาจู
อ่ะอ่ะ
นี่นะคะ
เอา
เอ้ยเอ้ย
เป็นการเป็นร้านที่ร่วมร่วมด้วยช่วยกัน
มันมันคือหักฉันหัก
ซื้อก็ซื้อมาให้แล้วเสียบก็เสียบให้กินแล้วก็ก็ย่างเองค่ะ
ค่ะอย่าง
ถ้าย่างให้กินก็คือต้องป้อนแล้วล่ะ
ร้านนี้ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ได้กินให้ด้วยไหมล่ะ
คือต้องเคี้ยวให้ด้วยแล้วแหละยังเปียว
อันนี้ใส่ฟิลเตอร์ไหมนี่
ไม่ใส่เป็นกล้องสด
มันใส่ฟิลเตอร์เลยอ่ะ
ผมมาใส่ฟิลเตอร์ดอกท้ายคลิป
ไงคะ น่ากินไหม
ว่าแมน
เขาชอบความเร็ว
ออมแอมคือดังดังใส่ฟิลเตอร์ให้
เอาเขาขาวเนาะ
วันนี้เขาใส่ชุดคอสเพลย์
อ๋อแอมเขาติดไฟมาด้วย
เขาซื้อมาสองปีแล้ว
ยืนไปจะได้แบ่งไว้ตารับ
พอได้ขายดี
ใส่ได้ใส่ทุกปี
ขายดีมากลูกค้าต่อคิว
ขายดีมาก
เหมือนเรามานั่งปิ้งไอเนี่ย
อันนี้อันนี้อร่อยมากปลานี่
เหมือนเรามาปิ้งหมูกระทะ
พี่เจเล่ทำเหมือนคล่องเลยอ่ะ
นะ
ทำเหมือนคล่องเลยทำเหมือนเคยทำมาก่อน
โอ้ยเห็นแบบนี้ไม่ได้กับข้าวเป็นนะอาจ
อะไร
เจเล่ลูกแมู่ค้า
อ๋อ
เจเล่ทำเป็นหมดทุกอย่าง
เสือกุ้งครับผมเมืองมาเด้อเนี่ย
ว่าแบบนี้นะจ๊ะ
เจเล่แล้วเห็นเป็นเบิร์ด
พี่เป่าไฟแห้งป่ะครับ
มันมันไม่แห้งได้ปกติไม่ได้เลขไว้ได้เหรอ
เอ๊ะเพลงนี้มีลิขสิทธิ์ไหมคะ
บอบอบอมี่ครับผมเคยไทยลงอยู่ ผม ไทยอันนั้นลงไทยหนองฟิล์มลงลองเพลงนี้ล่ะ
ไม่รีบหักค่ะ
ก่อนว่า
ไม่แล้ว
พอเจ๊แถว
ตะวันนา
น้องบ่กินบ่พี่เปา
ฮะ
น้องบ่กินบ่
ฮัลโหล
พี่แม่
เอิญคนละเด็ด
โอ้ย
เดี๋ยวจะไปตาม
แต่มันก็พัดเข้าเต็นท์พี่เปาหมดเลยอะ
ใช่
คนเขาเต้นเบิร์ดน่ะเต้นไหนล่ะ
ล่มเคียงข้างมาดี
อุตส่าห์เอามาทางในเอาทางนอกเหรอเนี่ย
เอ๋อเขาต้องเอาอันเนี้ยลงมาเด้อ
พอมันลมมันปลิวไปทั่วเหรอ
เมื่อให้อูดได้เตียนอยู่ตัวมาเปิดยังไงเหมือนอูดอยู่ได้เตียนเหมือน
เอาน้ำมาใส่อีกเอาน้ำมาใส่อีก
นี่เดี๋ยว หน้าไม่ใส่พี่เปล่า
เอาลงพอดีเลยนี่คันรถมัน
น้ำเปล่าอยู่ไหนไม่รู้
เนาะ อันนี้ก็คือบ้านหลังนะ
เออเอามาเทใส่เยอะๆเลย
นี่เดี๋ยวมาแล้ว
มาแล้วควันมาแล้ว
มามา
ครับให้หนุ่มลงไหม
เทเยอะๆเลยเทหมดเลย
สุด
แบบรอ
เฮ้ยไทยไก่เป็นนี่บ่ยื้อบ่ครับ
แบบรอบัวกล่องใหญ่มาก
เออนั่นแหละมันจะเลิกควันไง
เออเนาะ
ขอบคุณนะเปียวที่บอก
เนี่ย
เอา
ก็จริง
พี่เป่าเปาเราเอาไฟขึ้นอีกไม่ได้หรอ
ๆแม่ตำรวจพ่อจะของตึง
<laughs> เอาแม่มีหิวเหรอ
แม่
บ่รู้เนาะ
เอาแบบ
วันที่ปิ้งอยู่เต็นท์อีเจเจน่ะไฟลุกเลย
ไปงี้มาอยู่
มันไม่ได้ใส่มันบ่ได้ใส่อันน้ำเนาะ
แล้วเข้านี่ แม่นแล้วเข้าอยู่นะไอ้นั่นก็เลยว่าเอาน้ำมาใส่มันก็บ่อันนี้เลย
เฮ็ดวานั่น
อาจารย์หลัก
บ่รู้ฉันกับปิ้งมาแต่ใดเนาะ
กินเฮ็ดวานั่น
เฮ็ดเดียงจะจือ
เฮ็ด
แต่ว่าอีดอกนี่โง่แต่ก็ไปเถียงเขาถูก
นี่ยังนี่วิธียูทูบเบอร์บ่
แม่แม่
แล้วก็เถียงใส่กล้องใน
เออ
เป็นหยัง
พัทยานะ
เอาอาจูเอาวางไว้หน่อยเห็ด
กระทายตัวนี้นั่น
เห็นว่า
ครับ
ควร
จะเสียบไก่
เพราะไงอันนี้ส่งแมสเสจมากูหรอก็ลบดิ จะเป็นอีหยัง
<laughs>
จักเป็นเป็นหยัง
พออีแคท
นี่ไงอันนึง
เออ แล้วสิมาเครียดให้อีหยังฉันอยู่หั่น
อันนี้มันต้องหั่นก่อน
ฉันไม่ได้เป็นอีหยังกันแล้วแล้วมีสิทธิ์ยังมาเครียดให้ฉัน ก็จะจะอ่านก็เมื่อเวลาอยากจะอ่านนะคะเพราะว่าเราไม่ยังไม่มีเวลาอ่านค่ะเราทำงานอยู่ไม่เห็นเหรอเนี่ย
จ้า
หลอกลูกเต่ามาหาบักหลายนี่
ลูกค้าเต็มร้าน
ลูกค้า
เออลูกค้า
นะ
เต็มร้านเลยนี่
เต็มร้านอยู่ทำมาหากินตัวนี้บ่ได้ว่าขายดิ หาอย่างกินซื้อใหม่แล้วอาจู
สุกแล้วไปครับ
ทุกแล้วนั่นแฮมมาสั่น
ไปไปไปหาเต้น
เท่เท่เท่
นี่นี่จานหนึ่ง
ไปหาเต้น
มันเหลือ
จาน
ก็สุกเสียจูเมื่อกี้น่ะ
เวลาอีก
พี่ไปเพิ่มไฟ
อาจูมันจนไหม้แล้วมั้ง
เอาเหรอ เพิ่มแล้วเหรอนี่
เมื่อกี้ไปเพิ่มไฟ
อ๋อ
นี่พอหนูเพิ่มไฟพี่เปาดู มันก็เลยเริ่มสุก
เอาเฮ็ดว่านั่นที่ยังกวน
อุ้ยอ่างหนาคนนอนเด็กค่ะ
บ่ได้มีแพงงั้นนอนเหมือนเนาะ
เลิศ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 
คนก็เป็นตะเลียตวนแท้ <laughs> ก็เจ้าหนาวไหม ลมบักแห้งหนึ่ง
ใช่ วันนี้คน
นางเบิ่งแบบสั้นๆนะนะ
คนหลายครับ
<laughs>
สั้นอยู่จั่งซี้ล่ะ
เปียงก็ว่าได้
เออ สิเต้นก็จั่งใดอยู่
ก็เลยบอกเพิ่นออกออกมาเต้นไข้หนาวแล้วจ้า
พี่แจ็ค พี่แจ็คหิวมากอีดอก
พี่เปา
อยากได้ซื้อมาจากไหนชุด
หนูขอจานได้ไหมแม่หนูจะมาใส่ตัวเสียบ
ซื้อมาสาม
โอ้จะไป
อยู่จะไปลงเกลืออยู่
ปีแล้วแหม
จะไปลงเกลืออยู่ออเดอร์ไว้ได้นะ
อ๋อเหรอ อุ้ยพี่เบา
เออ
เนี่ยชุดแบบนี้อยากได้
มีเยอะกว่านี้อีกค่ะ
มีชุดแบบนี้ไหมอยาก
หลากหลาย
ใส่มัด
อัน
มีค่ะ
ที่สั่งมาตั้งแต่
โอ้ยไม่ได้หาอะไรจักเม็ด
ผมเอาเป็ดผู้ชายถ้ามี
สามปีแล้ว
เดี๋ยวจะ
อันนี้เป็ดผู้หญิง
ไม่อยากไม่อยากสั่งอยากแบบไปซื้อแล้วก็ใส่เลย
เออไปซื้อแล้วใส่เลย
ไปซื้อยุโรงเกลือได้เหรอ
มีอยู่แล้ว
เอาเรา
ถ้า
พี่เปา
จะมีไปสระแก้วอยู่นี่พี่เปา
งั้นพี่เปาพาไป
วัดแม่ยะซอมกันที่ยี่สิบหกนี่ไงแต่มันห่างจากโรงเกลือสี่สิบโลพี่ก็จะไป
ก็เอามาขายได้อยู่นะนี่
พี่จะไปรับผ้าห่มมาขาย
ใช่พี่เปาเอามาขายได้เลยได้นี่
เพราะผมเสื้ออันนี้
แล้วก็อันนี้ตุ๊กตาชุดคอสเพลย์นี่ก็จะเอามา
เอาเสื้อคลุมมาน้ำเนี่ย
ขายสัก ขายสักสามร้อยห้าสิบพอ
เอาชุดพยาบาลมา
ต้นทุนเท่าไหร่
ว้าสามร้อย
<laughs>
อายุพยาบาล
เอาชุดพยาบาลมา
เอาชุดพยาบาลมา
ต้นต้นทุนมันแพงเด้พี่เปา
สามร้อยแล้วที่ราคาราคาที่เรารับมา
เออถ้าเอาห้าสิบ
เอาสามร้อยห้าสิบเองเหรอมันน้อย
เออเอาค่ะ
ใช่
ไป
เอาแล้ว
อ่า พูดแบบนั้นน่ะ
อย่าอย่าซิดเยอะนะเค็มมากเลย
อันนี้คือเกลือค่ะ
ไอ้มันไม่จะเกลือมาปทุมมาสาดเกลือใส่
โอเค
ปทุมมาศาสตร์เกลือ
ประตูมาหอเกลือ
แฟนพี่อาจูอยู่ไหนวะอีฟิล์มไปไหนอ่ะ
อ่าเอาเปรี้ยวไปไหนล่ะ
อ๋อ เน้นวอ
เอาเราบอกเรามาอยู่แบบอ่ะ
น้องไส้หลาบอกมาหน่อยไปใส่ละ
ลองลองพิสูจน์เลย
อันนี้คืออะไรพี่เปาชื่อเสียบไว้เหรอ
เกินเกิน
พิสูจน์เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่อันนี้อันนี้บัตร
เห็นลงใหม่
เป็นตะแหงแท้
ลองยูโรมา
นะครับ
อันนั้นเอาจกไว้ให้อีกยกหนึ่งซะไม่งี้สูยังว่าได้กินเพราะงี้หมดแล้ว
พี่น้อง
อันนี้คือ
สิมาวิน
อ๋อคือว่าเอาอหยังปกปกไว้นี่
ขาไก่นะครับ เอาเอาปีก
เพราะไปยัง
เออพิสูจน์ความอร่อย
อากาศมันเย็นอยู่
โอเคครับ
ปลาเสียบ
ยังยัง
เสียบดูว่ากินทุกมือ
เออ
แต่อย่าใส่เกลืออะไรเด้อปทุมมาเค็ม
ขอโทษมากสายตาแห่งคนนี้จะเจะ